โอ้ย ย่างต่อก่อนพี่น้อง โอ้ย ตาย ตาย โอ้ ถือไม้ไปนำก่อน พ่อใหญ่ลาวตกหว่านกล้าแล้ว ซั่นบ่ เขียวๆ เนี่ยไป เห็นบ่ อึ๊บ นั่นมันเขียวๆ เนี่ยไป หญ้าแล้ว โอ้โห
มันแห้งเนาะ
นี่ครับ เดี๋ยวนี้แม่ใหญ่พ่อใหญ่ลาวอยู่เถียงบ่
อยู่บ่ บ่เห็นรถ อยู่พุ่น
อยู่เถียงน้อยทางเทิง แดดปานใดก็สองพี่น้องก็พากันดูกันมัน
แดด ป๊าด แดดเนาะ
ตอนนั้นได้จักไข่แล้ว
ได้วาง 10 ไข่นี่แหละ
โอ้ย เอาเป็นตะลุโตนสาดจ้ะพี่น้องเลย
ไข่น้อย เฮ็ดยาบ้าน เคยเห็นบ่พี่น้อง บ้านผู้ข่อย บ้านผู้ข่อยหาเห็ดหายากยากเด้ ฝนก็
ฝนก็ตกคืออึดคืออยากคือกันกับเห็ดนี่แหละ มันโดนเทวดาสิเหี่ยวหยอดมาให้สดชื่นแน่
ฝนก็บ่ตาม ตกแล้วก็
พ่อใหญ่จูด ต่อเฟืองจูดหญ้าแล้วจ้ะนี่ จักหน่อยแล้วก็สิฮดนาจ้ะ
ก็สิหาเก็บหญ้า
นี่เถียงนี่คือสิบ่อยู่ดอกติ เถียงทางเทิงพุ้นล่ะติ ตากับยาย พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ โอ้ เถียงเทิงพุ้น เถียงเทิง เถียงน้อย คอกงัวคอกควายพุ้นล่ะติ มาย่างถ่ายรูปแดดๆ ฮ้อนนี่ โอ้ย เศร้าแฮง เหี่ยวแฮงเลยพี่น้อง แต่ว่าก็อยากถ่าย บ่มีแนวสิถ่ายรูปถ่ายหยังส่งให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ โอ้ หญ้ายางแห้งก็หลายอยู่ตัวนี้ เอ้า ย่างไปไสล่ะทางนั้น ชมสวนผสมผสานของตายายนี่เป็นหยัง ได้มาแล้วแม่เนาะ เอ้ย จะมาฮ้อนมาเอาแท้ พุ้น เฮ็ดหยังเนาะตา ว่าแต่บ่อยู่ ว่าแต่อยู่เถียงเทิง เออ เออ โอ้ย ปลาได้เอาขึ้นจักเทื่อไปนี่ อ๋อ โอ้ย ไคอยู่ น้ำยังแน่อยู่ โอ้ย ได้เห็ดจักดอกบุ เห็ดเผาะน้อยไข่ๆ จักดอกบุ บักม่วงอกล่องบ่นี่ตา แม่นบ่ โอ้ อกล่องตา ดกอยู่ตัวนี้ ชมสวนผักชมบ่อปลาของตาเฒ่ายายเฒ่านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มีทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้ บักม่วง บักสีดา ผักขา ผักสะอมหมดละ ดูคักเด้อผู้เฒ่า บ่อยู่บ่เซา โอ้ย ม่วงอกล่องนะ นั่นเตอม่วงอกล่องแล้วนี่ ดกดีอยู่ สวนไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง มันฮ้อนมันเอาแล้วก็ได้ ดอกไม้ สีดากำลังออกดอกก็มีเต็มไปหมด เอากรอกน้ำเนี่ย เป็นไม้ก็มี หน่วยใหญ่แล้วก็มี ชมบ่อปลา ตาเฒ่ายายเฒ่านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่านี่ดูคัก มันพ่อเพิ่นแข็งแรง เพิ่นออกกำลังกายดี 80 90 ก็ยังแข็งแรงดีอยู่ เนาะ หาหม่องลงได้บัดนี้ หาป่องทางลง เอาลงหม่องนี้คือสั้นเนาะบัดนี้ ลงหม่อง ออกมาอยู่ทุ่งนาก็สำบาย ปั๊มน้ำปั๊มหยังสายไฟต่อไปได้เบิดทุกหม่องทุกบ่อน โอ้ โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เสียงหายใจหืดหานหาน เสียงเซาเมื่อยเด้ <laughs> เมื่อยแดด <laughs> ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ